สวัสดีครับ อยู่กับ ผมจิว88 HP นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะ มาเปลี่ยนกรองอากาศและก็กรองแอร์นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับอันนี้เป็น กรองแอร์ เราซื้อมาพร้อมกันนะครับ กับกรองอากาศ สั่งจาก Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ถอด ตัวเก่าออกนะครับ นี่นะครับแงะออก โอ้ เนื่องจากเราเป็นท่อ ตัวนี้นะครับท่ออินเตอร์อลูมิเนียม เราก็จะถอดยากหน่อย มันจะเปิดออกไม่ได้นะครับ <laughs> เรายังเป็นต้องถอดออกจากท่อนี้ด้วย ครับ นี่ครับตอนนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับผม ก็จะเป็นประมาณลักษณะอย่างนี้นะครับ ปกติก็ไปเปลี่ยนศูนย์นะครับมีครั้งนี้ที่จะซื้อมาเปลี่ยนเองเพราะว่า เนื่องจากประกันเครื่องหมดแล้วนะครับไปศูนย์เช็คราคาแล้วอยู่เรา 6-7 พันในการที่ จะไปเช็คระยะครั้งหนึ่งก็รถจะ5 ปีแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าทำเองดีกว่านะครับตัวน้ำมันเครื่องก็ซื้อมาถ่ายเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กรองก็เช็คตามระยะนะครับอยู่ที่เท่าไหร่มันต้องตรวจเช็คตรวจเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วก็ แค่ซื้อมาทำเองได้ ก็ทำเองนะครับ จะได้ประหยัดเงิน ครับก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกนะครับผม นะครับ สีจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ระหว่าง ของเก่ากับของใหม่แล้วก็ นี่นะครับ ของศูนย์จะมี number มี part number นะครับ มีเลขล็อต เลขโมลแล้วก็ตีตาของฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับส่วนตัวนี้จะไม่มีนะครับอันนี้สั่งจากของทั่วไป ยิ่งดูสภาพแล้วไม่ได้ สภาพอื่นๆไม่ได้แตกต่างกันนะครับตะแกรงลวด ตัวกรองเป็นกระดาษ ดูขนาดก่อนนะครับ ขนาดมันจะหนากว่าหน่อยนึงนะครับ ของตัวใหม่ ลองดูไม่น่าจะเป็นปัญหา ใส่เข้าไปให้เนียบสนิท นี่นะครับเราก็ปิดฝาลงไป แล้วเราก็ล็อกกิ๊บล็อกลงไปนะครับ นี่นะครับล็อกหมดทั้ง3ด้านเป็นอันเรียบร้อยครับผม ครับต่อไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกรองแอร์กันนะครับกรองแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้อง เดี๋ยวเอาของออก นี่นะครับกรองแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการเอาออกก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถอดตรงนี้ออก ลงมาอย่างนี้นะครับโอ้มีใบไม้ด้วยนะครับ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีฝาแอร์อยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นฝาที่ปิดกรองแอร์อยู่ เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วเอาแอร์กรองออกมานะครับ เปิดแล้วนะครับนี่นะครับเป็นฝา มันจะมีที่ตรงนี้นะครับเราก็บีบออกแล้วก็เปิดออกได้แล้วตรงนี้ก็ดึงออกเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้สภาพ พระเจ้า โอ้ถึงว่าแอร์อับมากครับ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะฮะ ฝุ่น สภาพแบบ เดี๋ยวเราใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ สภาพเหมือนกันเลยนะครับของศูนย์ครับ จะมีตรงนี้นะครับ อันนี้ของศูนย์ ตีตาฟอร์ดของฟอร์ดอีกแล้วนะครับ โคโมโกะ Ford Motor Corporation นะครับ ตัวนี้ โฟโมโกจะย่อมาจาก Ford Motor Corporation แล้วก็จะมีพวก Part Number Lot Number Airflow Direction นะครับต่างๆสำหรับการผลิต แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ โล่งๆเลย แต่ว่าลักษณะไม่ต่างกันเลยครับ ลงนะ แล้วก็ปิดครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเปลี่ยน กรองไส้กรองอากาศของ ID นะครับ แล้วก็กรองแอร์นะครับ ก็เป็นการ maintenance ทุก 15,000 โลของ Ford นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปของผมคลิปอื่นๆ ก็สามารถติดตามได้นะครับ โดยการกด Subscribe แล้วก็รอดูคลิปต่อๆไปนะครับ ที่ผมจะทำเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับบางทีอาจมีมอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างหรือรถอื่นๆนะครับ ก็ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ